แล้วคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่คะพี่เดือน
ตัวนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 72 งวด หรือทำ 84 งวดก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
ตัวนี้ได้ยาวๆเลยนะ
ใช่ ถูกต้องนะคะ
และได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.79 นะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือนสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมีรถสไตล์อีโคคาร์พี่เดือน
ค่ะ
นะ ทั้งสไตล์รถเก๋งและก็สไตล์แฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าทั้ง 2 คันวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้นะ ปี 2019 เลยนะคะ ตัวนี้เนาะเครื่องยนต์ 1.2 นะคะนะ
ใช่ค่ะพี่เดือนใหม่มาก
ราคาพิเศษแค่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์นะคะ
คันนี้อยากจะบอกว่ากู้เต็มฟรีดาวน์แน่นอนลูกค้าค่ะ
จ้ะ อ่าฮะ
ใครเครดิตดีมาเลยนะคะสำหรับ Yaris Ativ นะ ตัวนี้เป็น Ativ นะ ก็คือเป็นรถทรงสไตล์ 4 ประตูรถทรงเก๋งนะ ดูหน้าตาของเขาเลย ไฟใหม่กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้นะ ไฟแบบใหม่เอี่ยมมาก
ไฟ
แล้วไฟใหญ่มากพี่เดือน
ยาวมาก นะคะ
ยาวไปจนถึงข้างๆเลย
ยาวถึงนี่เลยนะ ไฟยาวจริงๆนะคะ
นะคะ
ตอนนี้นะ
เนาะใช่แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะมาพร้อมแม็กแล้วนะตัวนี้ใส่แม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ล้อแม็ก
เป็นแม็กของโรงงานเลยเนาะขอบยางก็ 15 ทั่วไปอยู่แล้วนะจ๊ะแม็กแข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ค่ะ
มากับไฟเลี้ยวด้านข้าง ไฟเลี้ยวด้านข้างจะมากับ ตรงแก้มซ้ายนะคะ ลูกค้าเนาะอ่ะมาดูเรื่อยๆเลย กันศาสตร์ก็ครบพร้อมแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อติดซื้ออะไร กันศาสตร์พันกว่าบาท 2,000 ก็เป็นเงินเนาะไม่ต้องไปซื้อนะคะ ดูนะ ปี 19 ลูกค้าขาขอบยางรีดกระจก นี่ โอ้โห คือแบบ
บอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะสมบูรณ์นะคะ
สมบูรณ์ไม่เดือนสมบูรณ์จริงๆนะคะ
เหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะ ถึงจะเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานแล้ว
ใช่ มือจับของเขาใช่ มือจับของเขาก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวเลย
จ้ะ
อันนี้เป็นขาวโอโม่นะ มาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดู
แอร์แบ็กมาแล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะมีแอร์แบ็กเรียบร้อยแล้วทั้ง 2 ตัว ตัวนี้ Ativ นุ้ยจะบอกว่าคอนโซลด้านหน้าเขาจะมีความสูงกว่าตัวยาริสเดิมนะคะ ถ้าเรานั่งนะเราจะมีความรู้สึกว่าคอนโซลเขาเนี่ยสูงกว่าตัวเก่านะคะ แล้วคือมันสวยขึ้นอ่ะ แต่วิทยุต้องบอกว่าขออนุญาตนะคะ อันนี้วิทยุเขามีการเปลี่ยนแปลงเนาะสามารถเล่น AUX ได้แล้วก็หรือว่า ใส่ USB ได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่ใช่ของศูนย์นะ แต่ว่าใช้งานได้ตามปกตินะคะ ปุ่มทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะ แล้วที่สำคัญลูกค้าขาขอให้ตากล้องดูนิดนึง ไมล์แค่ 7,000 โล
ไม่แท้เลยนะคะ
ไมล์แท้ 7,000 โล ลูกค้าขาดูนะ ไม่ได้โกหกกันเลยนะ ไมล์ 7,000 โลนะคะ 7,000 กว่าโลเนี่ยเนาะแล้วคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่คะพี่เดือน
ตัวนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 72 งวด หรือทำ 84 งวดก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
ตัวนี้ได้ยาวๆเลยนะ
ใช่ ถูกต้องนะคะ
และได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.79 นะคะดอกเบี้ยพิเศษของเรา
ใช่ คันนี้อยากให้บอกดอกเบี้ยนิดนึง เริ่มต้น 2.79 ปี
จ้ะ
2019 อ่ะ เรามาดูต่อเลยค่ะสำหรับตรงนี้นะ ห้องเก็บของของเขาหรือว่าช่องเก็บสัมภาระ หรือว่าช่องเก็บของกระจุกกระจิกนะ วางแก้วได้ 2 แก้วนะคะ ตัวนี้วางได้ 2 แก้ว ตัวนี้สะอาดเรียบร้อยนะคะ มีนี่ เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ สามารถชาร์จแบตได้นะคะ ตัวนี้ชาร์จแบตที่จุดบุหรี่อะไรอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า แล้วดูเบาะนะ เบาะเป็นสไตล์ของเขาเลยค่ะ Yaris Ativ นี่ลายของเขาลูกค้าจ๋า เป็นลายเดียวกับที่โรงงานเลย เป็นลายเดิมทุกอย่าง ไม่มีเปลี่ยนเบาะ เบาะตะเข็บไม่ปินะคะ แล้วก็ไม่มีแตกหักอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น พรมของเขาลูกค้าขา พรมของเขายังมีโลโก้ยาริสและดูนะ คือสะอาดมากเห็นไหม พรมเขาออกมาดีไซน์แบบใหม่นะลูกค้า เหมือนแบบว่านูนขึ้นมา พอนูนขึ้นมาแล้วสิ่งสกปรกมันก็จะบุ๋มอยู่ลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งจะไม่เปื้อนกับรองเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะดูท้ายนิดนึงขออนุญาต
ดูท้ายเปิดท้ายจ้ะ
ลูกค้าขาคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้านี่นะกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะเป็นกุญแจรีโมทที่สามารถเปิดด้านท้ายได้แล้วนะคะ
ค่ะ เปิด
ตัวนี้นะ ลูกค้าแค่นี้เองค่ะ กดค้างไว้นับ 1 2 3 นะจ๊ะ มาแล้วเห็นไหมคะ นี่เลย ให้ดูความกว้างนิดนึงเผื่อใครมาแล้ว ขอดูด้านท้าย เพราะว่าทรงนี้เป็นทรง 4 ประตูเป็นทรงเก๋งหรือเขาเรียกว่ายาริสเอทีฟนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ทรง 5 ประตูนะจ๊ะ อันนี้นะคะ ตัวนี้พี่เดือนต้องบอกก่อน รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะมาถามหายางอะไหล่ไม่ได้นะ
อ่าฮะ
เราก็ไม่มีให้ลูกค้าเหมือนกันนะ เพราะว่าป้ายแดงก็ไม่มีมาให้
จ้ะ ถูกต้องจ้ะ
เนาะ จะเป็นเครื่องปั๊มเขาเรียกว่าอะไรปั๊มลม
ปั๊มลมค่ะ
จะเป็นปั๊มลมแทนนะคะ แล้วก็มีตัวที่ล็อก
ใช่ค่ะ
ไขล้อทุกอย่างมีให้ครบนะคะ
อ่าฮะ
ลูกค้าสำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่เดือนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ